สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมีเพื่อนของเราค่ะ ที่สนใจแล้วก็อยากจะเลี้ยงนกรักนก โดยเฉพาะนกหงส์หยกนะคะ มารับนกที่บ้านของเราค่ะ ที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ และเพื่อนของเราค่ะ ก็เป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ บ้านเดียวกับกิกกี้เลยค่ะ พี่น้องบ้านเดียวกันเลย มาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ จากอำเภอวารินชำราบค่ะ กิกกี้อยู่ที่อำเภอตะการพืชผลนะคะ มีโอกาสจะแวะไปหาค่ะ มาเห็นคลิป วิดีโอนี้นะคะ ซึ่งคุณท็อปค่ะ อยู่บ้านนะคะ แล้วก็ต้อนรับเพื่อนของเราที่มาเยี่ยมที่บ้านนะคะ รู้สึกเสียดายมากๆเลยค่ะ รู้สึก มาไม่ทันนะคะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
จังหวัดอุบล
จังหวัดอุบลราชธานีนะ